นี่
ยายทำไมต้องรุนแรงขนาดนี้ด้วยเรา
อ่ะก็มึงจะมาขโมยของของกูอะ
ยายอยู่เป็นคนดุมาก ปากร้ายและไม่ยอมคน
นี่ยังไม่ได้ขโมยเลยยายก็ตีแล้วเหรอ
เออใครเข้ามาในสวนกูเนี่ยกูตีหมด
นี่แค่เข้าก็ตีแล้วเหรอ
เออกูตีหมดแล้ว
โอ้งั้นหลังสวนเลยยายหลังสวนเลย
ทำไม
นี่มาเป็นร้อยกล้าหรือเปล่า
มึงอย่าท้ากูนะแต่ทอคนอย่างกูเนี่ยนะเว้ยท้าไม่ได้เว้ย
และความที่แกเป็นคนท้าไม่ได้ ก็เลยเป็นที่มาทั้งหมดของเรื่องนี้
ทำไมท้าไม่ได้ไปสิแก่งจริงไม่ใช่เหรอยายอ่ะ
โถ่เอ้ยก็แค่ร้อยเป็นพันกูก็ไปไปยัง
ไปสิ
ไปไปเลย
มา
ไป
ดูเลยดูเลย
ไหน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  ว่าเป็นร้อยน่ะอยู่ไหน
นั่นน่ะข้างหน้าน่ะไม่เห็นเหรอ
ไหนวะ
ข้างหน้าน่ะเห็นไหมน่ะ
ล้างตา ไอ้ที่ว่าเป็นร้อย ล้างต่อเนี่ยนะ
เออนั่นแหละเห็นหรือเปล่า
คุณพระช่วย เด็กหนุ่มคนนั้นหลอกยายอยู่ให้มาตีรังต่อ
มึงอย่าท้ากูนะ
อ้าวจะท้าทำไมเอาตีเลยตีเลยกาเปล่ากาเปล่ากาก็ตีเลย
มึงอย่าท้า
คุณพระช่วย ต่อทั้งรัง แกไม่มีความกลัวเลยสักนิดเดียว
มึงอย่าท้า
แกฟาดสักกระจุยกระจายไม่เป็นรูปเป็นร่างเลย
ไปมึงอย่าท้ามึงอย่าท้า
โอ้โห ยายก็ไม่เป็นรูปเป็นร่างเหมือนกันนะเนี่ย
โอ้ยายเป็นไรเนี่ยเร็วเร็วเร็ว เร็วโอ้ต่อขนาดนี้
อาการของแกปางตาย โดนต่อนับร้อยรุมต่อย หมอเองก็จนปัญญารักษา เพราะพิษของต่อกระจายไปทั่วทั้งตัว โดยเฉพาะที่ไต ทำให้ไตของแกวาย หมอคาดว่าแกจะอยู่ได้อีกไม่นาน ความเจ็บปวดของพิษจากต่อที่ต่อยแกนั้นทำร้ายแกอย่างรุนแรงเกินกว่าที่มนุษย์จะรับได้ โดยเฉพาะคนแก่อย่างยายอยู่ แกร้องครวญครางอย่างน่าสงสาร
กูจะไปตายที่บ้าน กูจะกลับบ้านกูจะไปตายท บ้าน
อยากกลับก็กลับไปเองสิ
ใคร เสียงใคร
เสียงกูนี่แหละ กูหนวกหู แหม กูมาเจ็บอยู่ที่นี่ตั้งนานไม่มีร้องเลย เข้ามาน่ะร้องครวญคราง น่ารำคาญจะตาย
เสียงร้องที่เจ็บปวดน่าสงสารของแกกลับไปสร้างความรำคาญให้เตียงข้างๆ
จะมาหาแถวนี้นะ
ใครเห่ามึงจะทั้งเห่าทั้งหอนเลยกูมันหนวกหู อะมึงมีปัญญานะมึงก็ไปเลยกลับไปเลย
มึงอย่ามาท้ากูนะ
เออกูจะท้ามึงจะทำไมฮะ
ท้ากูนะ
จะท้าจะทำไม ถ้ามึงมีปัญญา ลุกขึ้นสิลุกขึ้นนะ
มึงอย่ามาท้ากูนะ
กูจะท้าทำไม
กูบอกแล้วมึงอย่ามาท้ากู
ลุกขึ้น เออมึงลุกขึ้น
มึงอย่ามาท้า
คุณพระช่วย แกจะตายอยู่แล้วแค่เพียงคำท้าไม่กี่คำแกกลับลุกมาเดินได้ มันเป็นไปได้ยังไง อีกครู่ใหญ่เรื่องก็เกิด
พยาบาลพยาบาลนี่คนไข้ไปไหนเนี่ยใครเอาคนไข้ไป
ไม่มีใครเอาไปหรอก
อ้าวแล้วไปไหนล่ะยาย
มันกลับไปบ้านแล้ว
กลับบ้านเหรอ
ค่ะ
แล้วใครพากลับล่ะ
มันกลับไปเองมันเดินกลับไปเดินไปเรื่อยๆเลยค่ะ
ตายแล้วอย่างนี้ต้องตายกลางทางไม่ถึงบ้านแน่
ใช่สิ แกต้องตายแน่นอน และความตายของยายอยู่ก็ทำให้ยายคนนี้รู้สึกผิดตลอด จนกระทั่ง1 เดือนผ่านไป
แกอย่ามาหลอกมาหลอนฉันนะ แกมาทำไม
ฉันมาขอบใจแก
ขอบใจ
ใช่ฉันยังไม่ตาย
ยังไม่ตาย
ใช่ถ้าฉันยังอยู่ในโรงพยาบาลนี้นะฉันตายแน่เลยนี่เพราะแกไล่ฉันกลับบ้านฉันเลยรอด
ฮะ กลับบ้านแล้วก็เลยรอด
ใช่เพราะแกนั่นแหละ ขอบใจนะ
อะไรกันเนี่ย ในเมื่อหมอบอกแกไม่มีทางรอด
มึงอย่ามาท้ากูนะ
กูจะท้าทำไม
กูบอกแล้วมึงอย่ามาท้า
ลุกขึ้น เออมึงลุกขึ้น
แต่แค่เพียงคำท้าไม่กี่คำแต่เดินกลับบ้านและรอดมาอย่างหน้าตาเฉย คุณพระช่วย นี่ลูกบ้าหรือปาฏิหาริย์
อยู่โรงพยาบาล มีแต่ทรุดลงไม่มีเวลาที่จะฟื้นขึ้น มีคนมาพูดว่าแน่จริงก็กลับบ้านสิก็เลยคิดสู้ นึกขึ้นมาเลยกลับบ้าน เหมือนปาฏิหาริย์เลยล่ะ มาที่บ้านเหมือนยังหายเลยล่ะ ลงอีกวันนี้เดินได้บนบ้าน